ผู้หญิงถูกลักพาตัว เดินมาอย่างหล่อ มากับดาบคาตานะของเขา ไอ้นั่นใครวะน่ะ เออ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 ดมหอม อะไรเป็นไร อีโอหน้าแม่ง ไงล่ะ ปัดได้หมด ฮะ
処刑人か。
มือพิฆาตเหรอ มือพิฆาตอะไร ฮะ อะไรวะ ยังอีก ยังไม่กลัวใช่ไหม ได้ ได้เลย ฮึ เป้ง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 ไงล่ะ ยิงมาดิเออเป้ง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 ไป ปัดได้หมดยิงมาเหอะ ไงไงไงโอ้โห คุณไม่สามารถพอเฮ้ยยิงอะไรยิงกันยิงดักด้วยแม่ ยิงอะไรวะนะ ไปไหนวะ กลับมาเนี่ย มาให้กูหั่นซะดีๆ ไปไหนแล้ววะออกซ้าย หืม เสียงอะไร เรียบร้อย
チェックメイト。
เสร็จกูละ ปัง โอเคจบเกมแล้วครับ ยังยังยัง เรียบร้อย ยังยังค้างอยู่อีก อะไรเนี่ยฝนตก อันแน่ซูมมาที่มือ รู้เลยว่าต้องยังไง มาแล้ววะ มายืนแล้ววะ เฮ้ย อะไรวะ เฮือ เดทไอ้ด้วน เฮือ อือ
まさか。
อย่าบอกกูนะว่า เฮือเฮือเฮือดินดินดิน
お前も
แกนี่
闇に。
แกคือ ง้าง เดี๋ยวตาเหลือกตาสน จากความมืด
Killer is Dead。
Killer is Dead ปล่อยสวะเรียบร้อย มันคืออะไร ออร่าสีม่วงนี้มัน ขึ้นไปข้างบนเหรอ มันไปที่ดวงจันทร์เว้ย แล้วดวงจันทร์ก็เป็นสีม่วง